สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Pearwa Lonu เลขที่ 9 อยู่ชั้นปวส 1/1 เทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า วันนี้จะมาสอนใช้เครื่อง power supply และมัลติมิเตอร์ค่ะ ส่วนประกอบของเครื่อง power supply นะคะ จะมี 1 จอแสดงผลจะแสดงค่าแรงดันโวลต์และกระแสไฟแอมป์ค่ะ 2 ไฟแสดงฐานะนะคะ ถ้าขึ้นอันนี้แสดงว่าอุปกรณ์ทำงานอยู่ แต่ถ้าขึ้นสีนี้แสดงว่ามีปัญหาเช่น ลัดวงจรหรือโหลดเกินค่ะ 3 นะคะ ปุ่มหมุนตรงนี้ค่ะ ใช้ปรับค่าแรงดันไฟฟ้า ปรับค่ากระแสไฟฟ้า 4 สวิตช์ปิดเปิดค่ะ 5 ช่องระบายอากาศค่ะ 6 ที่นำไฟออกบวกกับลบอยู่ข้างหลังค่ะ วิธีใช้งาน Switching Power Supply รุ่น LET 2110 นะคะ 1. ตรวจสอบการเชื่อมต่อขาเข้า คือการต่อไฟบ้านเข้า 220 โวลต์ 2. การตั้งค่าแรงดันขาออก ปรับแรงดันได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100 โวลต์ DC ผ่านปุ่มหมุน 3. การต่อขาออก DC โวลต์บวกต่อกับขั้วบวกของโหลดหรือแบตเตอรี่โวลต์ลบ ต่อกับขั้วลบ ข้อควรระวังนะคะ 1. ห้ามตั้งแรงดันเกินที่โหลดรับได้ เช่น ต่อมอเตอร์ 48 โวลต์แต่ตั้งไว้ 80 โวลต์จะพังได้ 2. อย่าโหลดเกิน 18 แอมป์หรือเกิน 220 เอ้ย2,000 วัตต์ 3. ตรวจสอบพัดลมระบายอากาศทำงานหรือไม่ 4. ไม่แนะนำให้ใช้กับอุปกรณ์ที่ไวต่อไฟกระชากหากไม่มีวงจรป้องกัน มัลติต่อไปนะคะ เป็นมัลติมิเตอร์ค่ะ มัลติมิเตอร์ดิจิตอลรุ่น PeakTech 3360 DMM ค่ะ 1นะคะ ช่องเสียบสายวัด ช่องสีดำ คอมใช้สำหรับขั้วลบหรือกาวต้องเสียบสายดำเสมอ ช่องสีแดง โวลต์ โอห์ม ใช้สำหรับวัดแรงดัน ความต้านทาน ความถี่ อุณหภูมิ ช่องสีแดงใช้สำหรับวัดกระแสต่ำสุด 4,000 มิลลิแอมป์ และยังมีฟิวส์ป้องกันในตัว ช่องสีแดง 10 แอมป์ วัดกระแสสูงถึง 10 แอมป์ จะมีฟิวส์แยกในตัว 2 นะคะ ปุ่มควบคุมบนเครื่อง จะมี 1 ปุ่มโหมดสีฟ้า เปลี่ยนโหมดภายในฟังก์ชัน เช่น โวลต์ DC ไปโวลต์ AC ไปโวลต์ DC ค่ะ 2 ฮอน ปุ่มสีเหลือง ค้างค่าที่วัดได้ 3 เลนสีเทาใช้เลือกช่วงวัดเอง มีประโยชน์ค่าคงที่ ลดการกระโดด 4 เรลสีเทารีเซ็ตค่าปัจจุบันเป็น 0 ประโยชน์หักลบค่าอ้างอิงใช้เปรียบเทียบ 5 แม็กอิน สีเทาเก็บค่ามากน้อยสุด ใช้วัดไฟไม่เสถียรตรวจดูความผันผวนทั่วไป 6 เทสสีเทาจับค่ายอดแบบฉับพลันใช้ตรวจจับกระชากเร็วสัญญาณพัลซ์ 3 ปุ่มหมุนเลือกโหมดนะคะ อันนี้ออฟปิดเครื่อง โวลต์วัดแรงดันกระแสไฟฟ้า โอห์มวัดค่าต้านทาน ไดโอดต่อเนื่องเช็คสายขาดต่อจะมีเสียงดังถ้าต่อครบวงจร อันนี้วัดค่าคาปาซิเตอร์ วัดความถี่ เช่นวัด 50 เฮิรตซ์จากไฟบ้าน อันนี้วัดอุณหภูมิต้องเสียบโพรบเทอร์โม อันนี้นะคะย่อมาจากไมโครแอมแปร์เป็นหน่วยวัดกระแสไฟฟ้าขนาดเล็กมาก MA ย่อมาจากมิลลิแอมแปร์เป็นหน่วยวัดกระแสไฟฟ้าเช่นเดียวกันกับแอมแปร์แต่จะมีขนาดที่เล็กกว่าจะใช้กับอุปกรณ์ที่ไม่เกินหลักพันมิลลิแอมแปร์ 1,000 มิลลิแอมแปร์เท่ากับ 1 แอมป์ 10 แอมป์วัดแรงดันไฟฟ้าไม่เกิน 10 แอมป์ตัวนี้จะมีฟิวส์ในตัว จะมาวัดโวลต์ DC นะคะ ต่อไปวัดโอห์มค่ะ ต่อไปวัดแบบมีเสียงนะคะ
วันนี้ผมจะมาก็อธิบายโครงสร้างแบตเตอรี่นะฮะ ข้างนอกแบตเตอรี่ ข้างในแบตเตอรี่ ฝาแบตเตอรี่ แล้วก็